ก้าวไปแลกกันที่ภูเก็ตกันมั่งนะครับดีไอจับสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้ารายใหญ่นะครับมูลค่ากว่า50 ล้านบาทครับโอ้โหนี่แหละครับภาพที่เนี่ยน้องซีโบสินค้าเพนะ
อืม เต็มห้องไปเม็ดค่ะ
โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้รวมคัดแยกสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่ถูกจับมาตั้งแต่16 เมษายนแล้ว
ค่ะ
ก็มีทางด้านก็ท่านไกรฤทธิ์หิมมหิวงศ์นะครับอธิบดีกรม เตมหิวงศ์นะครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนี่แหละครับกำลังเจ้าหน้าที่ของกองคดีทรัพย์สินทางปัญญานำไม้คนนะครับนะเข้าไปจับของกลางเขภูเก็ตเนี่ยห้าแห่ง
ค่ะ ค่ะ
โอ้กดพบของกลางนะโอ้โหแห่งเรเนี่ยเป็นโกดังนะครับที่กระทูเนี่ย
อืม
ก็แห่งที่ซ่องเนี่ยเป็นบ้านนะครับอยู่กระทูเหมือนกันและก็ที่สามก็เป็นบ้านอยู่ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองเหมือนกันนะครับที่สี่นี่เป็นบ้านนะครับอยู่ที่เกาะแก้วเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
โดยพบเสื้อผ้านะครับของปลอมเครื่องหมายการค้าเช่นว่าลุยวิตตองกุชชี่ไนกี้อาดิดาสชาแนลและก็เยอะอื่นๆเส้นชิ้นนะ
อืม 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 โดม
โอ้มูลค่านะครับเรา50 ล้านนะเจ้าหน้าที่ก็ยึดไว้เป็นของกลางนะครับโดยกล่าวหาว่าเสนอจำหน่าย
ค่ะ อืม
และก็มีไว้เพื่อจำหน่ายโดยสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมเครื่องหมายการค้าของคนอื่นที่จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักรนะครับซื้อและก็รับไว้โดยประการใด
อืม อืม
ซึ่งของตนอันพึงรู้ว่าเป็นของที่ยังมิได้ผ่านพิธีศุลกากรครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่ไม่ใช่ว่าเที่ยวซื้อกันตามตลาดโบเบียสำเพ็งไม่ใช่นะนี่ก็จับกันนะคะทางนี้ค่ะสืบเนื่องจากกองคดีทรัพย์สินทางปัญญาทำการสืบสวนค่ะก็พบว่ามีสถานที่จำหน่ายสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนแล้วในราชอาณาจักรอยู่ในพื้นที่ของภูเก็ตโดยสถานที่ดังกล่าวนะคะก็มีพฤติการการกระทำความผิดเป็นแหล่งค้าส่งค้าปลีกผ่านทาง
โอ้
Facebook ค่ะขายกันทางออนไลน์เลยแล้วก็มีการเสนอจำหน่ายสินค้าปลอมคุณภาพเกรด A ว่าพันนั้นนะเพื่อขายให้กับผู้ที่สนใจอย่างผิดกฎหมายซึ่งการกระทำดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมเขาเป็นการที่ว่าทำลายเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยเลยนะอย่าห้าว่าเรื่องเล่นๆเขาได้วางแผนนะคะในการทำการตรวจค้นและก็ยึดของกลางไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายทางนี้ค่ะการเนื่องมาจากการที่ประเทศไทยของเราเนี่ยถูกสำนักผู้แทนการค้าสหรัฐค่ะหรือว่า
อืม
USTR เนี่ยจัดอันดับสถานะการค้าอยู่ในบัญชีประเทศที่ถูกจับตานะในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญากองคดีทรัพย์สินทางปัญญาและกรมสอบสวนคดีพิเศษมีนโยบายในการปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาโดยจะได้ดำเนินการสืบสวนจับกุมการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาทั้งในกรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัดโดยเฉพาะเขตพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังพิเศษนะคะก็จะมีพื้นที่สีแดงอยู่และเขาทำกันอย่างจริงจังต่อไปค่ะตอนนี้ให้ระวังกันนะใครที่ว่าจะปลอมแปลงสินค้ากันนะขายของปลอมหลอกลวงพี่น้องประชาชนค่ะผู้ซื้อผู้ขายผู้ซื้อก็มีพ้นนะชอบกันขายของปลอมเพราะว่ามันถูกกันเลยนะ
อืม อืม ครับ อืม นั่นแหละครับอ๋อก็ไปละเมิด
ซื้อของแถวะ